อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดหงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง Super Sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดหงอกด้วยนะครับ
น้ำ
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ หลงทางนะครับเลยสิมาถามเพิ่นมาตอนนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกอยู่บ้านไหนเนาะครับแม่
อยู่สามขาเด้วยนี่
อยู่บ้านสามขานะครับเด้อบ้านนาไส้บ่ครับ
หวย
อ๋อหวยไส้เอาหวัดดี
ใช่กับสามขา
โซเชียลนะ
สวัสดีค่ะ
เอาร้านนี้ตั้งอยู่ไสก่อนเนาะครับแม่
อยู่บ้านสามขาค่ะบ้านไส้สามขา
คุณแม่คือบ่บอกเนี่ยบอกแม่ยังนอนนี่
แม่แก้วมีแต่
แม่แก้ว
เอาซื้อเหรียญดูกับพ่อเลยครับเด้อเพราะว่า
แล้วก็
บ่ลุกล้ำความเปลี่ยนส่วนตัวนะครับเด้อช่องสมัยใหม่เอาอยู่นี่ขายยังแน่ขายยังแน่เอาเจ้าผ้ามารอเบิ่งร้านเจ้าเนี่ย
โอ้ ขายยังแน่
โอ้
ขายไอศครีมขายไอศครีม
พ่อหนวดสิได้กิน โอ้พ่อหนวดสิได้เอาไอศครีมน้ำหนวดเด้อบ่ที่นี่เด้อ
ค่ะ อันละ10 บาทก็มี5บาทก็มี
ตอนนี้ก็ฮ้อน เอามีหยังแน่นะครับเด้อ
อัน มีไข่ ผงซักผ้า
ของชำรวย
ค่ะของ
เอา
หลายอย่าง
ขายดีๆนะครับเด้อพ่อหนวดมาซื้อจริงกินจริงนะครับเด้อ บ่ได้มาเฮ็ดคอนเทนต์นะครับเด้อนี่มาจริง ซื้อจริง เนื่องจากตอนนี้เป็นตอนที่พ่อใหญ่หนวดหงอก เพิ่งเดินทางมารู้จักกับ แขกรับเชิญเป็นวันแรกนะครับเวลาผ่านไปไม่ถึงกี่นาทีเป็นร้านโชห่วยธรรมดานะครับ แต่มีของเยอะแยะนะครับ มีเกือบครบนะครับไม่ต้องเข้าในตัวอำเภอ ตัวจังหวัดก็มีสินค้ามากมายนะครับ ขณะนี้ที่บ้านหมู่บ้านนี้ยังไม่มี ร้านสะดวกซื้อมานะครับ อนาคตถ้ามีร้านสะดวกซื้อมาก็คงจะลำบากกว่านี้นะครับแต่ว่า เขาก็มีอาชีพ หลายอาชีพนะครับมีไร่มีนาด้วยนะครับ เป็นผู้ที่ขยัน ทำมาหากินนะครับ
บัวผูกผม บัวผูกผม ขาย เขามีของเล่นเด็กน้อย ถูกๆ อันละ 20 บาท ขนมอันละ 5 บาท
เอาเป็นว่าพ่อใหญ่หนวดซื้อจริงกินจริงนะครับเด้อ สำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาซื้อของข้างทางนะครับ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่อีกหลายๆ ตอนนะครับ สวัสดีครับ เอารบกวนคุณน้องกับคุณแม่บ๊ายบายแน่ บ๊ายบาย
พ่อใหญ่หนวดหงอกแชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ